สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเมนบอร์ด เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับผม เป็นเมนบอร์ดของทาง ASRock ใช้ชิป Intel รุ่นใหม่ นะครับ เป็นชิประดับกลางของ Intel มาในรุ่น B560M ITX/AC นะครับ ตัวนี้ พอดีไปเห็นสเปค เห็นว่า OC ได้ ซึ่งมันก็ แปลกแปลกไป ตรงที่ชิปเซตส่วนมากชิปเซต B ขึ้นชื่อว่า B ของทาง Intel เนี่ยจะ OC ไม่ได้ แต่วันนี้เห็นว่าOC RAM ได้ก็เลยอยากลองเอามา OC ดูครับผม คือ ที่ดูหน้าเว็บเนี่ย เห็นว่า bus เนี่ย OC ไปได้ถึง 4,600 ก็ดูโห น่าจะเอามาลองเล่นดูครับผม ก็เลยสั่งมาลองดู สั่งมาจากแอดไว้ราคา 3,420 นะครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดู มาดูฟีเจอร์ทางหน้าเว็บไซต์ดูก่อนดีกว่านะครับผม ก็เมนบอร์ดตัวนี้นะครับ support CPU Gen 10 และ Gen 11 นะครับผม ภาคจ่ายไฟเป็นแบบ 6 เฟสนะครับ support Turbo Boost Max 3.0 เทคโนโลยีนะ ชิปเซ็ตก็เป็นที่บอกไปก็คือ Intel B560 นะครับผม RAM เป็น Double Channel DDR4 นะครับ ถ้าใช้ Gen 11 จะสามารถ OC RAM ไปถึง 4,600 นะครับ ถ้าใช้ Gen 10 ก็จะ OC ไปได้ที่ 4,400 นะครับผม อันนี้คงแล้วแต่ ฝีมือและก็แรมและก็ CPU ด้วยนะครับ Support นะ Extreme Memory Profile หรือ XMP 2.0 ครับผม กราฟิกก็เป็น on board นะครับ ก็เป็น on board จากทาง Intel อันนี้ก็ โอ้โหเสียงรถแรงเหลือเกิน ครับผมผ่านไปก่อน ระบบเสียงก็เป็น 7.1 Channel นะครับ ใช้ชิปเสียงจากทาง Realtek ALC 870 นะครับ Radio Audio Code นะ กันไฟกระชาก น่าจะเป็นกันไฟกระชากที่ตรงแจ็คที่เสียบนะฮะ ส่วนแลนก็เป็น แลนก็เป็น Gigabit LAN นะครับ ตามที่เห็นนี้เลย Wireless LAN ก็เป็นIntel 802 802.11 AC Wi-Fi นะครับผม ก็ support อะไรดูกัน นี่นะ support 5 กิกครับผม สูงสุด มีบลูทูธมาด้วยบลูทูธ 4.2/3.0 นะ High Speed Class 2 นะครับผม สล็อตก็มี PCI 16x 4.0 ถ้าใช้ Gen 11 นะครับ ถ้าใช้ Gen 10 ก็จะเป็น PCI 16x 3.0 นะฮะ หรือว่า PCI Express นั่นเองครับผม ก็จะมีพอร์ต Wi-Fi นะฮะ KE ก็ตัวนี้เขาติดตั้งมาไว้ตัวการ์ด Wi-Fi มาเรียบร้อยแล้วครับผม Storage นะก็จะมี 4x SATA 3 6 กิกนะฮะครับผม มี M2 ก็คือ Hyper M2 slot นะ 2-1 ก็เป็น M2 มี 1 สล็อตนะฮะ ใช้ความยาวสูงสุดได้ ขนาด 2280 นะครับ SATA 3 รองรับ SATA 3 SATA 360 SATA 3 6.0 กิกนะฮะ แล้วก็รับ PCI Express ก็คือNVMe นั่นเองครับผม ตัวนี้เขาระบุไว้ว่าถ้าใช้ Gen 11 ถ้าใช้ Gen 11 เจ้า M2 นี้ก็จะกลายเป็น Gen 4 คูณ 4x ก็คือ ความเร็วอยู่ที่ 64 กิกนะครับ แต่ถ้าใช้ N3 แต่ถ้าใช้ Gen 10 ช่อง M2 นี้ก็จะกลายเป็น Gen 3 X4 วิ่ง 32 กิกโอ้โหก็เร็วกว่ากันครึ่งหนึ่ง ถ้าเราใช้ Gen 11 ครับผมไว้มีตังค์ต้องไปรอ Gen 11 ออกมาก่อน ครับ ขั้วต่อต่างๆก็จะมีอะไรมั่งเนี่ย chassis header มีเดี๋ยวพวกข้อต่อเนี่ย เดี๋ยวไปไล่กันตามเมนบอร์ดเลย บางตัวก็อ่านไม่ออกเหมือนกัน ครับรีวิวกันแบบบ้านๆ ครับ เดี๋ยวผมเปิดขออนุญาตเปิดกล่องมา อุปกรณ์ภายในกล่อง เนื่องจากเป็นรุ่นกลางก็คงจะไม่มีอะไรโดดเด่นมากก็คือ 1 ครับ not M2 not M.2 สาย SATA นะครับ ฝาหลัง เสา Wi-Fi เสา Wi-Fi นี่ ดูแบบ บ้านๆมากเลย เหมือนที่บ้านผมจะมีอย่างนี้อีกอันหนึ่ง ตัวเมนบอร์ด คู่มือนะครับ คู่มือ CD driver โอเคครับ เก็บก่อน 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 มาที่ตัวเมนบอร์ด อันนี้เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยมาณที่นี้ก็มารีวิวกันให้ดูนะครับผม ถ้าถูกใจก็กด ไลค์กดแชร์ให้ด้วย อันนี้ก็คือตัวเมนบอร์ดนะฮะ ตัวเมนบอร์ดก็ layout ปกติของ ITX นะครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษ นะฮะ ไม่มีอะไรพิเศษ ก็มี อะไรบ้าง ภาคจ่ายไฟ 6 เฟสนะฮะ มี ไฟเลี้ยง CPU 8 pin มีพัดลม CPU มีพัดปั๊มน้ำ แล้วก็ พัดลมแชสซีก็คือติดกับตัวเคส อันนี้เป็น ขั้วต่อ RGB แบบ 3 pin นะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นแบบ 3V มั้ง อันนี้ยังไม่แน่ใจครับผม สล็อตแรม เป็น Double Channel ก็คือมีแค่ 2 คู่นะครับ รองรับแรมสูงสุด 64 กิก ขั้วต่อไฟเมนบอร์ด 24 pin USB 3.2 แบบ Type C ที่ต่อออกจาก หน้าที่ต่อไปที่หน้าเคสนะฮะ เคสรุ่นใหม่ๆน่าจะมีกันละครับผม อันนี้ USB น่าจะเป็น 3.1 นะครับผม อันนี้ก็เป็น SATA 36 กิก อันนี้มี Front Panel แล้วก็จะมี ที่ต่อ USB 2.0 น่าจะใช่นะ อันนี้มี มี ตัวเคลียร์ CMOS นะครับผม ตัวเคลียร์ CMOS ถ้า OC ไม่ผ่านอะไรก็เอาไขควงจิ้มตรงนี้ครับผม อันนี้ PCI Express 16 กิกนะครับก็เป็นไม่มีอะไรดามมาให้นะฮะรุ่นนี้ นะครับผม อันนี้เป็น slot M.2 นะครับ slot M.2 เขาเขียนว่า Hyper M.2 นะครับผม ตรงนี้ที่ต่อ front ออกลำโพง หน้าเคส อันนี้ก็เป็นพัดลมแชสซีก็คือพัดลมเคสนั่นเองครับผม sink chipset B560 ครับผม เรามาดูตรงนี้กันครับผม ก็เริ่มตั้งแต่ HDMI DisplayPort นะครับผม PS2 กับคีย์บอร์ดรุ่นเก่าๆ หรือว่า gaming ต่างๆครับผม อันนี้ก็เป็น USB นะฮะ USB LAN ครับผม แล้วก็เป็น Wi-Fi แล้วก็พอร์ต Audio หรือต่อลำโพงครับ sink ภาคจ่ายไฟ ครับ งานตัวเมนบอร์ดก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ตัวเมนบอร์ดจะเป็นสีดำแล้วก็มีริ้วๆสีเทานะฮะ หรือในนี้เขาบอกว่า Sapphire Black PCB นะ Sapphire Black PCB ครับผม แล้วก็ PCB เนี่ย ใช้เหมือนใยแก้ว เนี่ย ใยแก้วความหนาแน่นสูงใช้กับ PCB อันนี้ลองไปแปลนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะรีวิวกันแบบบ้านๆ ครับผม มาผมก็ลองให้ดู ตัว เมนบอร์ดเต็มๆนะครับผม หลายมุมหน่อย ครับ ถ้าเป็นรุ่น Z590 รู้สึกว่าตัวนั้น จะ support แรม OC ถึง bus 5,600 เลย นะฮะ OC โหดเหมือนโกรธประยุทธ์เลยจริงๆ ครับผม ตัวข้างหลังเมนบอร์ดตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับ ข้างหลังไม่มีสล็อต M2 M.2 มาให้ครับ มีแค่นี้เองนะ โอเค ครับ เดี๋ยวผมจะลองติดตั้ง แรมครับ จะใช้คู่กับชุดนี้ ชุดนี้นะครับ Thermaltake TOUGH RAM Z1 RGB Bus 3,600 นะครับ ผมตั้งเป้าไว้ ที่ เปิด XMP ที่ 3,600 เอาแค่นี้แล้วครับ มาถึงแค่นี้ได้ก็ภูมิใจแล้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาลอง ติดตั้งและก็ลอง OC เล่นกันครับผม